เป็นเรื่องของการปล่อยน้ำเป็นน้ำขี้ยางพารานะครับบนถนนหลวงครับจากรถบรรทุกที่เขามักง่ายที่สุดเนี่ยชาวบ้านก็แจ้งนะครับแล้วเจ้าหน้าที่ต้องไปจับกุมครับ
อันนี้มันคือสารอะไรเนี่ยพี่
น้ำขี้ยางครับ
น้ำขี้ยาง มันอยู่นอกเขตชุมชน แต่มันในทางหลวงเลยนะพี่
เข้าใจครับเข้าใจ
เออ ตรงรถยูเทิร์นด้วยนะแล้วก็เป็นมอไซค์ยูเทิร์นมาพลิกคว่ำทำไงเนี่ย มันลื่นอ่ะ
เป็นคลิปที่พลเมืองดีเขาถ่ายเอาไว้นะครับขณะเข้าไปตักเตือนรถบรรทุกคันดังกล่าวที่แอบปล่อยน้ำขี้ยางพาราลงบนพื้นถนนครับสายโชคชัยเดชอุดมขาเข้านางรองบริเวณยูเทิร์นบ้านบุไร่อ้อยครับตำบลเจริญสุขอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์นะแล้วก็ถัดไปเนี่ยก็ยังมีป้ายเตือนห้ามทิ้งขยะบริเวณสองข้างทางด้วยนะแต่แกไม่รู้ว่าแกแบบเห็นหรือไม่สนใจก็ไม่รู้นะเพราะว่านี่ก็ไม่ได้ทิ้งนี่ปล่อยน้ำลงมานะแต่มันก็ผิดกฎหมายนะครับก็มีคนแจ้งทางตำรวจทีนี้ก็รอตำรวจมา ปรากฏว่าตอนที่ระหว่างตำรวจจะมาถึงเนี่ยรถบรรทุกขับหลบหนีไปก่อนครับแต่ตำรวจก็ตามไปสกัดจับเอาไว้ได้แล้วก็คุมตัวคนขับรถบรรทุกมาพร้อมกับรถของเขานะครับไปที่สภ.นางรองคนขับเนี่ยชื่อนายวิโรจน์นะครับทำการสอบปากคำแล้วก็แจ้งข้อหาความผิดตามพรบทางหลวงครับในมาตรา 45 มีโทษจำคุกไม่เกิน3ปีปรับไม่เกิน 60,000 บาทนะแล้วก็มีโทษทั้งจำทั้งปรับด้วยเดี๋ยวให้พนักงานสอบสวนดำเนินคดีแล้วก็จะให้กรมทางหลวงนะครับเป็นผู้ร้องทุกข์กล่าวโทษในเรื่องนี้ครับ
ไม่ว่าจะเป็นขยะมูลฝอยหรือว่าเศษหินเศษดินเศษทรายอาจจะเป็นพวกรถบรรทุกทรายรถบรรทุกหินพวกนี้ที่ไม่ดูฝาท้ายกระบะท้ายให้ดีเนี่ยโดยที่อาจจะประมาทเลินเล่ออะไรพวกนี้จะว่าไม่ว่าแต่รถน้ำยางพาราเนาะรถทุกคันที่ว่าไม่ดูแลตัวเองให้เรียบร้อยก็เข้ามาตรา 45 หมดเนาะอย่างนี้ก็คือเป็นความผิดซึ่งหน้า
เข้าหมดเลยนะครับน้ำเสียสิ่งปฏิกูลหรือว่าจะเป็นดินทรายเป็นเศษวัสดุต่างๆนะครับ